อยดุน้องนิดนึงว่าแบบเก็บเล็บเข้าไปอย่ากางไม่เอา เพราะว่าไม่ได้พาออนนี่ไปตัด ตัดเล็บนานพอสมควรแล้วแต่ว่ามอลลี่ไม่เคยกางเล็บใส่เลยไม่เข้าใจเหมือนกัน ตัวโตกว่าแต่เล็บไม่ยาวแต่ว่าออนนี่ตัวเล็กนิดเดียวแต่ว่าเล็บยาวมาก กินข้าวเรียบร้อยแล้วครับ เอ่อพันอะไรพันแลกดอร์ครับผม ปักตะกร้าอ่ะอ่ะปักตะกร้าปักไงวะ ถ้ามันปักตะกร้าเนี่ยดิมันไลฟ์ไปแล้วปักตะกร้าได้ปะ ขนมแมวเลียของเบลลอต้าฮะ มันร้องไงนะของเพลงพี่พีกอะปักตะกร้าอ่ะอ่ะปักตะกร้าอะไรสักอย่าง ใคร จ๊ะเอ๋ นี่ใคร จ๊ะเอ๋ ใครแอบดูหนู ใครแอบดูหนู สรุปคือส่งเบลลอต้ามาได้อีกนะครับแต่ น้องกินแค่เบลลอต้านะฮะ ก็วาสนาผู้ใด นอ ได้รักได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใครกันนอ ฉันเท่าไร เฮ้ยเดี๋ยวให้ดูแมววิ่งคอนโดนะฮะ ชาน อันนี้อันนี้มานี่มา อันนี้มามาทำการแสดงให้พี่ๆเขาดูหน่อย เดี๋ยวช้าง อันนี้ อะไร รอแมว อยากให้แมวออกกำลังกายนะฮะ อยากให้แมวออกกำลังกาย ให้แมววิ่งเล่นบนคอนโดเลย โชว์โชว์การวิ่งรอบคอนโด ตกไปแล้ว ไม่หรอกครับ เราค่อยๆไป อาชา แต่ตกลงไปข้างล่างหนึ่งที ต้องให้น้องวิ่งนิดนึงเพราะว่าน้องกินแล้วก็นอน พี่มอลลี่ก็ชอบนอนอย่างเดียวฮะ นี่ อันนี้ที่นอนที่นอนที่ชอบแย่งกันนะฮะโหลของน้องนะ ปันพุงปันพุงปันพุง พี่สงสัยปันพี่สงสัยอ่ะอ่ะมวยมวยมวยมันลี่มันลี่มีมวยมวยอ่ะซัดกันแล้วเริ่มเลยนะครับยกที่หนึ่งยกที่หนึ่งครับอ่าออนนี่มาแจมครับออนนี่มาแจมครับออนนี่ยกที่สองเริ่มแล้วนะครับ ว่าไงครับมอลลี่มอลลี่อย่าถอยครับมอลลี่ <laughs> ได้รับความอนุเคราะห์จาก พี่ๆคนสวย คนหล่อทุกคนนะครับนี่นะครับมอลลี่และออนนี่นะครับ ฟอร์มแฟนฟิล์มนะครับถ้ามี ลูกคนที่สามเพิ่มขึ้นมานะครับก็คงต้องเป็นคอนโดใหม่หรือป้ายชื่อใหม่ นะครับเพราะว่าชื่อไม่พอเดี๋ยวหรือไม่เราจะแปะสติกเกอร์ไว้ให้นะครับ มอลลี่ออนนี่อันนี้อันโน้นอันนั่นอันนั้นอันนี้อะไรอย่างนี้ทำนองนี้ น้องชอบคอนโดมากชอบวิ่งมาก แล้วก็ที่สำคัญ ให้ดู โชว์ตัวโชว์ตัวโชว์ตัว นี่ หนูอยากมีแฟนไหมลูกหนูอยากมีแฟนไหมคะ ให้ป้าป้าหาแฟนให้ไหมเอาไหมเดี๋ยวป้าป้าไปหาแฟนมาให้ ป้าป้าหาแฟนให้ไหมหรือว่าหนูอยากมีเพื่อนเพื่อนผู้หญิงเพิ่ม ได้ค่ะนี่ อ่ะจ้ะ ตัว นี่ หนูอยากมีแฟนไหมลูกหนูอยากมีแฟนไหมคะ ให้ป้าป้าหาแฟนให้ไหมเอาไหมเดี๋ยวป้าป้าไปหาแฟนมาให้ ป้าป้าหาแฟนให้ไหมหรือว่าหนูอยากมีเพื่อนเพื่อนผู้หญิงเพิ่ม ได้ค่ะนี่ อ่ะจ้ะ อันมือป้าป้ามาอืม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  จ๊ะเอ๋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  จ๊ะเอ๋ ต้องซื้อแปรงปัดขนให้พ่อแล้วทนไม่ไหว หมายถึงว่าแปรง อ๋อแปรงที่เสื้อเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเอาออกทีเดียวครับ แล้วป้านอนส่วนไหนของคอนโดนอนข้างล่างครับนอนพื้นส่วนลูกนอนข้างบน หนูเอาอะไรคะ หนูจะเอาอะไรลูก หนูจะเอาอะไร หนูจะเอาอะไรคะ จะเอ๋ จะเอ๋ ความสุขของคนเป็นพ่อนะฮะก็คือการได้มาเล่นกับลูกสาว วันๆไม่ทำอะไรเลยครับ บำรุงขน บำรุงขนด้วยอาหารจากเบลลต้าจ้ะสปอนเซอร์หลักของเรานะฮะสปอนเซอร์ท่านอื่นเข้าได้อีกนะฮะ ห่วงด้วยห่วงหลังโอ้ยอุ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 ้ยหางเขาตีโทรศัพท์ร่วงนะฮะ พออยู่แต่ห้องลูกทั้งวันใช่อ้าวลูกหาย มานี่เร็วพี่เขาอยากเจอ อืม ฮาสเพนยา ดิ้นเอาใหม่เอาใหม่ไม่สวยลูกเอาใหม่ ฮา หนูเอาใหม่เล่นอีกทีนึง ฮาสเพนยา อืม อืม อืม